สรุป Minecraft เอาชีวิตรอด Hardcore 4,000 วัน จะเป็นการสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่นมาตลอด 40 คลิป ซึ่งผมใช้เวลาเล่นทั้งหมด 8 เดือน ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนตุลาจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะฮะ และผมจะบอกว่าแต่ละคลิปเนี่ยผมได้ทำอะไรแล้วก็สร้างอะไรไปบ้างนะครับผม โอเคไปดูกันเลยครับ EP ที่ 0 EP นี้คือ EP ที่ผมจะมารีวิว mod แล้วก็ Data Pack ที่ผมจะใช้เล่นทั้งหมดใน Minecraft Hardcore ซีซั่นนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆ แล้วระหว่างนี้มันก็มีลงเพิ่มบ้างแหละ แต่ว่าอันนี้คือแบบหลักๆไง ตอนแรกมันจะมีแค่20 mod นะ แต่หลังๆมันเริ่มมี 25 26 mod แล้วนะฮะ เพราะผมลงไปเพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ลงในวันที่ 20 กันยายน 2023 นะฮะ EP ที่ 1 ผมได้เริ่มต้นเอาชีวิตรอดในคืนแรกบวกกับเปิด Ray Tracing ด้วย ซึ่งช่วงแรกมันก็เปิด Ray Tracing ได้นะ เพราะมันไม่ค่อย lag แต่ว่าหลังๆเนี่ยเปิด Ray Tracing ไม่ได้เลย lag ตลอดนะฮะ นั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้ลงวันที่ 8 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 2 ผมได้ลงไปหาเหล็กในทะเลนะฮะ คือการหาเหล็กในเรือร้างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าในช่วงแรกนะฮะ ผมก็เลยลงไปในทะเลเพื่อหาเหล็กนะฮะ ซึ่งก็เจอเพชรด้วยเช่นกันนะฮะ และคลิปนี้ลงวันที่ 10 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 3 ผมได้ลงมาสำรวจถ้ำนะฮะ ถ้ำที่ลึกกว่าเดิมอ่ะ แล้วก็เจอเพชรเพิ่มเติม แล้วก็เจอ spawn monster skeleton ด้วยนะ เจอของดีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 11 ตุลาคม 2023 นะ EP ที่ 4 ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองรวยขึ้นโดยการที่เก็บเกี่ยวอ้อยแล้วก็เอาไปแลกกับ villager นะฮะ เป็นธุรกิจกระดาษนั่นเองนะฮะ เป็นการฟาร์ม emerald ในช่วงแรกที่ดีมากเลยนะฮะ ก็เป็นการฟาร์ม emerald ในช่วงแรกที่ดีมาก ฟาร์มเลเวลได้อีกนะฮะ เป็นอะไรที่ทำให้ผมสะดวกสบายขึ้นเยอะมากเลยนะสำหรับการฟาร์มกระดาษแล้วก็ไปแลกกับ villager เนี่ยฮะ คลิปนี้ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2023 นะฮะ แหมรู้สึกว่าช่วงนั้นลงคลิปติดต่อกันได้สบายมากเลยนะ พอช่วงแรกๆมันทำง่ายไง คลิปมันทำง่ายช่วงแรกอะ EP ที่ 5 ผมได้ทดลองเปิด Resource Pack ที่ว่ามันสมจริงมากๆ ซึ่งแม่งก็โคตร lag นะฮะ บวกกับ Ray Tracing อีกก็จะ lag เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ อ่ะ เอาจริงละ อ่ะ เอาจริงแล้วคลิปที่ 5 ผมมาสำรวจ Nether Fortress นะ ผมไม่ได้มาเปิด Ray Tracing อะไรนะฮะ นั่นแหละ คลิปที่ 5 ผมมาสำรวจ Nether Fortress ก็แบบพอเรามีของ full แล้วเราก็สามารถมาสำรวจ Nether ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวตายไง เพราะเรามีแบบพวกของ Enchant full แล้วนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 14 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 6 ผมได้มาสร้างโรงรับแร่สมุด Enchant นะ ซึ่งใช้เวลามากกว่า 6 ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งเป็นโรงรับแร่สมุด Enchant ที่จะมีสมุด Enchant ครบทุกอย่างเลยนะฮะ เป็นโรงรับแร่ที่จะมีสมุด Enchant ครบทั้ง 35 อย่างที่สามารถหาได้จาก Villager นะฮะ ก็สามารถมาแลกได้ตามสบายเลยผมหายหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มเล่นแบบแลนกับตัวเองอะเอา ID บัญชี Minecraft ID แฮกับบัญชี Minecraft เถื่อนอะเอามาเล่นแลนรวมกันแล้วก็สามารถขายกล้องมุมสูงได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดูดีมากนะนั่นแหละ แล้วก็ได้สู้กับกองโจรด้วยนะฮะ ก็คือได้สถานะ Hero of the Village มาด้วยนะฮะ เนี่ยซึ่งก็จะมี Enchant ครบถ้วนเลยนะฮะ ก็สามารถมาแลกได้เลยนะฮะ เป็นอะไรที่ดูดีมากนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 17 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 7 ผมได้มาสำรวจ Stronghold นะฮะ แล้วก็ได้สู้กับมังกรถึง 2 รอบด้วยเช่นกันนะฮะ นี่มีการ MLG ด้วยนะฮะ ผมได้มาสู้กับมังกรถึง 2 รอบเพื่อที่จะเอา achievement The End Again นั่นเองนะฮะ ก็ฆ่ามังกรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปหาปีกนั่นแหละตามสไตล์ของผมนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 18 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 8 ผมได้มาสำรวจหลังจากที่ฆ่ามังกรใน EP 7 เสร็จแล้ว EP ที่ 8 ผมก็มา สำรวจ End City นะฮะแล้วก็ได้มาเจอเรือนะซึ่งผมเจอ End City ทั้งหมด 16 ที่เจอปีกทั้งหมด 10 ปีกผมมังกร10 ปีกนะฮะเอ้ยผมมังกร10 อันนะนั่นแหละซึ่งพอผมได้มาเยอะเนี่ยครับผมก็เอามาวางบูชาไว้แบบนี้เลยนะคือมันผมใช้เวลาสำรวจประมาณ 3-4 วันได้เลยกว่าจะครบทั้งหมด 16 ที่เนี่ยผมก็เลยเอามาวางบูชาไว้รอบไข่มังกรเลยนะฮะนั่นแหละแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 9 EP นี้ผมได้สร้างฟาร์ม creeper นะเพราะว่ารู้สึกว่า gunpowder ผมมันเริ่มเหลือน้อยนะแล้วก็ผมได้ปีกมาแล้ว มันจำเป็นต้องใช้พลุนะดังนั้นผมก็เลยต้องสร้างฟาร์ม creeper นะฮะแล้วก็คลิป 9 เนี่ยคลิปที่ 9 เป็นคลิปเดียวนะที่มีการเปิดตัวแบบเนี่ยมีแบบเนี่ยมีแบบบอกก่อนนะว่าแบบคลิปนี้จะทำอะไรอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นคลิปอื่นปกติเริ่มมาปุ๊บมันก็จะมี มันก็จะเป็น intro ก่อนเลยใช่ไหมแต่ว่าคลิปเนี้ยคลิปที่ 9 เป็นคลิปเดียวในซีรีส์นี้ที่ว่าจะมีการแบบเห็นไหมมีเหมือนถ่ายแบบเขาเรียกว่า cutscene อะไรเงี้ยนั่นแหละมีถ่ายให้ดูด้วยนะฮะซึ่งผมได้สร้างฟาร์ม creeper ทั้งหมด 25 ชั้นนะฮะผมผลิตก็ณปัจจุบันตอนนี้นะจนจบซีรีส์เนี่ยผมมีการ powder ทั้งหมด 400,000 ชิ้นนะฮะคือเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะฮะนั่นแหละอ่ะก็สร้างเสร็จไปที่ร้อยแล้วนะบอกเลยว่าผมผลิตดีมากนะฮะเป็นก็นั่นแหละคลิปนี้ผมมาสร้างฟาร์ม creeper นะฮะแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 24 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 10 ผมได้สร้างฟาร์มพืชเรือนกระจกนะฮะซึ่งคือบางทีผมต้องการพวกพืชแครอทหรืออะไรเงี้ยแครอทข้าวผมต้องการพืชอยู่บ้างไงผมก็เลยมาทำเป็นฟาร์มพืชเรือนกระจกไว้เผื่อเวลาต้องการก็จะได้มาเก็บได้เลยนะฮะแล้วก็ บอกเลยว่าผมมันเป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วก็เปลืองกระจกมากด้วยเช่นกันนะฮะเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็ดูดีมากแต่เปลืองกระจกโคตรๆเลยนะฮะแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 25 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 11 ผมได้มาสร้างฟาร์ม Enderman เพื่อที่จะปั๊มเลเวลนั่นเองนะเป็นฟาร์มปั๊มเลเวลที่น่าจะดีที่สุดสำหรับผมแล้วเพราะว่ามันไม่ต้องเตรียมของอะไรมาเลยไงคือมันแบบมาถึงปุ๊บก็สามารถฆ่าได้เลยนะคือมันไม่ต้องแบบเตรียมของอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเป็นฟาร์มปั๊มเลเวลที่ดีมากในช่วงแรกนะฮะแล้วก็ผมก็ได้มาหา Wither Rose ด้วยนะโดยการที่เอาไก่เนี่ยมาไว้ใต้ประตู The End แล้วก็ให้ Wither มันระเบิดไก่ตายแล้วก็จะได้เป็น Wither Rose มานั่นเองนะฮะแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 27 ตุลาคม 2023 นะ EP ที่ 12 ผมได้มาหา Netherite ในใต้โลกของ Nether นะเพราะว่า ก็จะอัปเกรดอุปกรณ์เป็น Netherite เนี่ยมันจะได้ full แล้วก็โหดขึ้นนะฮะซึ่งผมระเบิด Nether พังพินาศยับมากเลยนะแล้วก็ผมต้องการ Netherite ประมาณ 40 ก้อนได้เลยมันก็ต้องหาแร่ Ancient เกือบ 3 ชุดเลยนะผมไปอัปเกรดเยอะนะนั่นแหละผมอัปเกรดชุดเกราะค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าได้ใช้มันก็ไม่ได้ใช้หรอกนะพวกชุดเกราะ Blast Protection ที่ทำไปอ่ะไม่ได้ใช้หรอกนะฮะก็แค่แบบมาหาเฉยๆนะฮะแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 28 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 13 ผมได้มาสร้างฟาร์มเหล็กเพราะว่ารู้สึกว่าเหล็กขาดแคลนมากนะฮะซึ่งผมก็สร้างฟาร์มเหล็กแบบ ultimate ฟาร์มเหล็กเลยผมสร้างฟาร์มเหล็ก 8 ฟาร์มนะซึ่งเยอะมากนะฮะณปัจจุบันตอนนี้จบซีรีส์แล้วฟาร์มเหล็กผมมีฟาร์มเหล็กมี 8 ฟาร์มแต่ว่าเหล็กเนี่ยมีเป็นล้านชิ้นเลยคือจะเอาไปทำอะไรอ่ะจะสร้างทำไมเยอะก็ไม่เข้าใจเลยเหมือนกันนะฮะนั่นแหละเป็นฟาร์มเหล็กที่ดูดีนะฮะนั่นแหละก็มาจากก็สูตรของพี่แท็กนั่นแหละนะหลายๆคนก็ใช้กันนะผมรู้นะฮะนั่นแหละแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่ 30 ตุลาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 14 ผมได้มาสร้างฟาร์มเหล็กต่อจนเสร็จนะฮะซึ่งเป็นคลิปปิด job ฟาร์มเหล็กนะเพราะผมใช้เวลาสร้างฟาร์มเหล็กนานมากเพราะมันกว้างมากๆเลยนะฮะก็ทำจุดรวบรวมไอเทมแล้วก็คัดแยกไอเทมเรียบร้อยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ดูดีมากนะแล้วก็คลิปนี้นะฮะลงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2023 นะฮะ EP ที่ 15 ผมได้มาสร้างฟาร์มแท่งไฟทั้งหมด 2 ฟาร์มติดต่อกันนะคือพอดีว่ากรง2กรงเนี่ยมันอยู่ใกล้กันผมก็เลยสร้างให้มันมาเชื่อมกันเป็น double farm blaze นะฮะซึ่ง ไม่ควรทำนะ เพราะว่าคือก็ทำแค่ฟาร์มเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะ จะทำ2ฟาร์มเพื่ออะไรนะฮะเสียเวลาเปล่าๆนะแถมผลผลิตก็ไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นนะฮะนั่นแหละแล้วก็คลิปนี้นะครับผมลงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2023 นะฮะ EP ที่ 16 ผมได้มาสร้างฟาร์มเต่าสำรวจแมนชั่นแล้วก็หา trident นะฮะ ซึ่งฟาร์มเต่าก็ทำง่ายๆนะผมแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะก็มาทำอย่างนั้นแหละนะฮะแล้วผมก็ได้ไปสำรวจแมนชั่นนะก็เจอ monster ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็เจอเพชรด้วยนะฮะก็เป็นแมนชั่นนี้กว้างดีนะฮะมีของค่อนข้างเยอะนะฮะปกติผมก็ไม่ค่อยได้มาสำรวจนะเพราะว่าคือมันโอ้อะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยขวาร้ายซ้ายปีนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมมาดูคลิปแล้วก็พาไปด้วยทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็พอสำรวจแมนชั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ได้มาออกตามล่าหา trident ที่ทะเลนะฮะซึ่งเป็นการหา trident ที่ผมใช้เวลา 3-4 วันในชีวิตจริงเลยนะฮะคือผมบินสำรวจทะเลเปิด map ไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วดูพิกัดดิฮะ6,000 กว่าเนี่ยคือเยอะมาก trident หา trident แค่2อันแต่แม่ง drop ยากชิบหายนะdrop ยากจริงๆนะฮะผมก็เลยใช้เวลาหา trident นานมากนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2023 นะฮะวันเกิดผมนะฮะ EP ที่ 17 ผมได้มาสร้างฟาร์มทองในเกม Minecraft ซึ่งมันเป็นฟาร์มทองที่ผมผลิตโคตรดีนะฮะมันดีจัดถึงขั้นที่ว่า มัน hopper มันคัดแยกไอเทมไม่ทันนะเพราะคือซอมบี้ pigman มันเกิดเยอะมากนะฮะเป็นฟาร์มทองที่ผมผลิตดีมากณปัจจุบันตอนนี้ผมมีทองกับเนื้อหน้าประมาณ 300,000 นะฮะจนจบซีรีส์นะมีทองเนื้อหน้าประมาณ 300,000 นะฮะเนี่ยเห็นไหมไอเทมตาม hopper เลยนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 18 พฤศจิกายน 2023 นะฮะ EP ที่ 18 ผมได้มาสร้างฟาร์ม Wither Skeleton นะแต่ว่าตอนนั้นผม stupid ไปหน่อยนะก็คือยอมรับว่าโง่ไปหน่อยนะฮะนั่นแหละผมสร้างฟาร์ม Wither Skeleton แต่ว่าคือผมนำมาสร้างฟาร์ม Wither Skeleton นอกขอบเขต Nether Fortress มันก็เลย Wither Skeleton ไม่เกิดไง นั่นแหละ ฟาร์มก็เลยพังนะฮะนั่นแหละก็เลยเป็นคลิปที่สร้างฟาร์ม Wither Skeleton และ fail ไปนะฮะผมก็เลยมันก็เลยเป็น เหตุผลที่ทำให้มีคลิปที่ 19 ขึ้นมานะฮะซึ่งนั่นก็คือการระเบิดฟาร์มทิ้งนั่นเองนะเพราะผมรำคาญนะผมก็เลยเสกทีแล้วก็ระเบิดทิ้งแม่งเลยนะก็คือพังพินาศพังยับพินาศเลยนะนั่นแหละเพราะฟาร์มพังนะบอกเลยว่า แม่งโคตรคูลแล้วก็ไอคลิปที่ 18อ่ะผมลงวันที่ 19 พฤศจิกายน 2023 นะฮะแล้วก็คลิปที่ 19 เนี่ยลงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2023 นะฮะแล้วก็คลิปที่ 19 ผมไม่ได้ทำแค่ฟาร์มWither Skeleton นะฟาร์ม Wither Skeleton ตอนนี้ผมแก้ใหม่แล้วมันใช้งานได้แล้วนะครับพอรู้สาเหตุแล้วไงแล้วผมก็ได้ทำฟาร์ม raid ด้วยนะเป็นฟาร์ม raid ที่ปั๊มโทเทมได้ดีมากๆเลยนะฮะปั๊มเลเวลก็ยังได้นะผมเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะถึงแม้จะสร้างยากไปหน่อยก็เถอะแล้วก็คลิปที่ 19 เนี่ยฮะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดในซีรีส์นะครับเอาชีวิตรอดแล้วนะถ้าไม่เชื่อก็ลองย้อนไปดูได้นะฮะ เพราะคลิปอื่นยาวสุดก็ไม่เกินชั่วโมง20นะแต่คลิปนี้ชั่วโมง22คลิปนี้คือคลิปที่ยาวที่สุดในช่องเอ้ยคลิปไม่ใช่ดิคลิปนี้คือคลิปที่ยาวที่สุดในซีรีส์นะครับเอาชีวิตรอด 1.20 แล้วนะผม โอเคและก็คลิปนี้ลงวันที่25 พฤศจิกายน 2023 นะฮะ EP ที่ 20 ผมสร้างโรงรับแลกของทั้งหมด 3 ชนิดนั่นก็คือโรงรับแลกเหล็กโรงรับแลก redstone แล้วก็โรงรับแลกกระดาษนะผมแล้วก็ทำทางใต้ดินเพื่อที่จะโยนไอเทมทิ้งไปด้วยให้มันจะเก็บอัตโนมัตินะฮะซึ่งจนถึงตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้สักครั้งเดียวเลยนะคือทำเพื่อแล้วก็ไม่รู้นะฮะนั่นแหละใช้แลกแค่แลกของเฉยแลกของเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บในกล่องอยู่ดีอ่ะไม่ได้ใช้พื้นที่ด้านล่างหรอกนะฮะซึ่งผมสร้างทั้งหมด3สีมันจะคล้ายกับไอศครีมวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่นะผม ก็ดูดีเหมือนกันนะฮะซึ่งผมใช้เวลาสร้างนานมากในคลิปนี้นะฮะนั่นแหละแล้วก็มันสวยงามมากๆด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่2ธันวาคม2023นะฮะ EP ที่ 11 ผมได้สร้างฟาร์ม monster ในเกม Minecraft นะคือที่เห็นผมบินได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะฮะคือ มันเป็น ID รองนะผมไม่ต้องแปลกใจไปนะฮะถึงเป็น ID หลักผมก็แค่บินดูสำรวจฟาร์มเฉยๆนะผมไม่ได้โกงเสียของอะไรนะฮะนั่นแหละเห็นไหมดูดิ monster เกิดเยอะมากนะฮะก็เป็นฟาร์ม monster ที่ผมผลิตดีมากนะผมสร้างแค่10ชั้นแต่ว่าผมผลิตเนี่ยณตอนนี้พวก string บนพวก แหละใยแมงมุมกระดูกตาแมงมุมของได้จาก monster ต่างๆเนี่ยมีประมาณ 50,000 60,000 ชิ้นแล้วนะฮะก็เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่3ธันวาคม2023นะฮะ EP ที่12เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ผมได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหญ่นั่นก็คือการสร้างฟาร์ม guardian นะฮะซึ่งนี่จะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่ผมจะสร้างฟาร์ม guardian แบบนี้เพราะมันเสียเวลาชีวิตมากผมเริ่มสร้างฟาร์ม guardian ประมาณต้นเดือนธันวากว่าจะเสร็จก็คือเกือบสิ้นเดือนเลยนะฮะผมสร้างฟาร์ม guardian ประมาณครึ่งเดือนนะประมาณ2สัปดาห์ได้เลยนะฮะแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด3คลิปเลยนะก็คือ22 23 24นะฮะนั่นแหละคลิปนี้ก็คือผมมาวางทรายเอาน้ำออกนะฮะแล้วก็มาเคลียร์พื้นที่จนโล่งเลยนะฮะซึ่งกว่าจะเคลียร์จนโล่งในขนาดนี้ผมแบบ จะบ้าตายนะฮะคือมันไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ผมเบอร์เองนะฮะนั่นแหละแล้วก็ทางซ้ายเมื่อกี้เห็นแวบๆไหมนะฮะนั่น ID รองผมยืนอยู่นะฮะคิดถึงกันนะตอนสมัยเล่น2 ID นะฮะแล้วก็คลิปนี้ลงวันที่10ธันวาคม2023นะฮะ EP ที่13เป็น EP ที่ผมได้เริ่มเปิดใช้งานฟาร์ม guardian แล้วนะเพราะว่าผมสร้างเสร็จแล้วนะฮะเหลือแค่ตกแต่งนะตกแต่งไว้ EP หน้านะฮะซึ่ง EP นี้ผมก็เริ่มใช้งานฟาร์ม guardian แล้วซึ่งก็ผลลัพธ์ก็ออกมาดีเกินคาดนะผมผลิตดีมากนะฮะณปัจจุบันตอนนี้นะผมมีไอเทม prismarine shard เนี่ย400,000นะฮะ prismarine crystal 200,000ซึ่งถือว่าเยอะมากนะฮะก็ผลผลิตดีนะฮะดีอาจจะไม่ได้ดี 100% แต่ว่าที่แน่เลยคือมันสวยเหมือนเมืองใต้น้ำเลยนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่11ธันวาคม2023นะฮะ EP ที่14ผมได้มาสร้าง จุดคัดแยกไอเทมนะฮะซึ่งเป็นรางน้ำแล้วก็ส่งไอเทมวนไปซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากแต่ที่สวยงามกว่าก็คือจุดเก็บของเองนะฮะซึ่งมันดูเหมือนเมืองใต้น้ำและคือผมไม่คิดว่าผมจะตกแต่งไม่ได้สวยขนาดนี้นะฮะนี่เป็นฟาร์มที่ผมทุ่มเทมากๆเลยนะฮะใช้เวลาสร้างนานมากนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่16ธันวาคม2023นะฮะ EP ที่15 EP ที่เป็น EP แรกที่ว่าผมเริ่มเปิดกล้องนะก็ดูจากซ้ายล่างได้เลยนะฮะก็ตอนนั้นดูอ้วนเนาะตอนนี้ก็ยังอ้วนอยู่นะนั่นแหละก็ผมก็ได้สร้างฟาร์มปั๊มคอนกรีตนะเพราะว่ามันขี้เกียจไปขุดทรายนะฮะนั่นแหละแล้วก็ขี้เกียจปั๊มเองก็เลยสร้างฟาร์มปั๊มคอนกรีตซึ่งไม่ปวดหัวมากนะเป็นวงจรนรกมากเลยนะฮะกว่าจะสร้างเสร็จก็วุ่นวายดีนะฮะเวลาเปิดใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดูดีนะฮะแต่ว่าตอนสร้างก็อาจจะยากหน่อยนะฮะซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบั๊กไปโผล่ที่ The End นั่นเองนะฮะนี่มันจะบั๊กมาโผล่ที่ The End แบบนี้เลยนะฮะคือผมเปิดคลิปแล้วก็พาไปด้วยนะไม่ต้องแปลกใจไปนะฮะก็มันก็จะเด้งมาที่ The End แบบนี้เลยนะฮะ โอเคอันนี้คือผมไม่ได้โกงนะผมแค่จะพาดูเฉยๆว่าเป็นยังไงนะฮะไม่ต้องแปลกใจไปนะฮะก็เป็นฟาร์มปลาคอนกรีตที่ผมผลิตดีมากนะฮะซึ่งคลิปนี้ลงมาที่22ธันวาคม2023นะฮะ EP ที่16เป็น EP ที่ว่าผมได้สร้างฟาร์มพืชสีเขียวทั้งหมด4ชนิดนั่นก็คือฟาร์มสาหร่ายฟาร์มต้นไผ่ฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มกระบองเพชรนะฮะซึ่งกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยโอ้โหนานมากๆเลยนะฮะและมันเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีผมก็เลยใช้เพลงคริสต์มาสในการทำคลิปนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็มีการส่งไผ่มาเป็นเชื้อเพลิงในการเผาสาหร่ายด้วยนะเพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงอีกทีหนึ่งนะฮะนั่นแหละ ก็ใช้เวลาสร้างนานมากเลยนะสำหรับฟาร์มพืชสีเขียวทั้งหมด4ชนิดนี้นะฮะแล้วก็คลิปนี้โอ้ยใส่หมวกคริสต์มาสด้วยนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ไม่ใช่แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่เดี๋ยวแม่ดูดิฟางเขียวเนี่ย คือแบบเยอะมากนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 30 ธันวาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 27 ผมได้ทำการลงไปใต้โลก คือทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือพยายามระเบิด bedrock แล้วก็ลงไปใต้โลกนะฮะ ซึ่งมันก็พอลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ นี่คือสภาพใต้โลกนะฮะ ลงมาใต้โลกใน Minecraft ชีวิตรอด ซึ่งแบบมันดูแบบโหโล่งโจ้งมากเลยนะ แล้วก็แบบเคว้งคว้างเว้งว้างหรืออะไรก็ช่างเถอะนะอ่ะ แล้วก็ผมได้ลงไปใต้โลกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็ได้มาจุดพลุเพื่อเป็นการฉลองปีใหม่ คือพอดีคลิปนี้ผมลงวันสิ้นปี 2023 พอดีนะฮะ ก็เลยมาจุดพลุเพื่อฉลองปีใหม่เป็นอะไรที่ดูสวยงามมากนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 31 ธันวาคม 2023 นะฮะ EP ที่ 18 หลังจากที่ผมได้ลงคลิป EP 27 ไปแล้วเนี่ย ผมก็หายจาก Minecraft ชีวิตรอดไป 2 เดือนนะ เพื่อจะกลับมาเล่นใหม่ก็มาสำรวจวัด ไม่ใช่สำรวจ Warden มาสำรวจ Ancient City เลยนะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อันตรายมากแต่ของดีก็ด้วยเช่นกันนะฮะ แล้วก็ผมก็มาสู้กับ Warden ด้วยนะฮะ ก็ใช้ธนูยิงแบบนี้แหละนะฮะ ก็สู้ชนะนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะผม แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 4 มีนา 2024 นะฮะ หายไปนานเลยนะฮะ EP ที่ 19 EP นี้เนี่ยเอาตามตรงคือมันเหมือนแบบแอบพาทัวร์แบบเล็กน้อยนะ แล้วก็คือเอาตามตรงนะคือตั้งแต่ EP 9 ต้นไปเนี่ยคือผมคิดไม่ออกหรอกว่าจะทำฟาร์มอะไรเพราะก่อนหน้านั้นผมได้ทำฟาร์มไปหมดแล้วนะฮะเอาจริงเราปิดซีรีส์ตั้งแต่คลิปที่ 8 เลยก็ยังได้นะ แต่ว่าผมอยากให้มันถึง 40 ก็เลยหาอะไรทำไปเรื่อยนะผมก็คลิปนี้ก็เหมือนแค่พาดูโลกตัวเองเฉยแล้วก็สำรวจว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะฮะมันก็จะคล้ายกับคลิปแจก map นั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่แจก map มันก็จะคล้ายกับคลิปที่ 40 นั่นแหละนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้แจก map ส่วนคลิปที่ 40 ก็ไม่ได้แจก map เหมือนกันเพราะผมแจก map ไม่เป็นนะฮะคลิปนี้ก็แค่เหมือนพาดูโลกตัวเองนิดหน่อยว่าผมทำอะไรบ้างเพราะผมแทบจะลืมไปแล้วนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 27 มีนาคม 2024 นะฮะ EP ที่ 30 EP นี้ผมสิ้นคิดมากนะฮะคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะฮะแล้วมันเป็นช่วงเดือนเมษาพอดีนะเป็นวันโกหกโลกนั่นเองนะฮะก็เลยโดดลงมาโดนโทเทมแล้วก็ ใช้โทเทมแล้วก็นั่นแหละแค่นั้นแหละไม่มีเลยเลยนะฮะApril Fool Day นะฮะนั่นแหละแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 31 มีนาคม 2024 นะครับผม EP ที่ 31 EP นี้เนี่ยฮะมันเป็นช่วงสงกรานต์พอดีนะฮะผมเลยได้สร้างสระน้ำต้อนรับวันสงกรานต์นะฮะซึ่งดูหรูดูดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะฮะเป็นไงมันดูน่าเล่นมากเลยนะเป็นสระน้ำที่มีปลาแซลมอนกับปลาหมึกด้วยนะฮะเป็นสระน้ำที่สะอาดสะอาดนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 15 เมษายน 2024 นะฮะ EP ที่ 32 ผมได้สร้างฟาร์ม fog light หรือก็คือฟาร์มแบบบล็อกเรืองแสงจากกบอะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะใช้แมกมานะฮะกับ golem นะแล้วก็ใช้กบนะฮะซึ่งเป็นฟาร์ม fog light ที่ผมผลิตดีมากนะฮะ AFK เอาตามตรงนะไอ้ฟาร์มเนี่ยผม AFK แป๊บเดียวเนี่ยนะครับผม AFK แค่แป๊บเดียวนะฟาร์มนี้ผมแทบไม่ได้ AFK เลยแต่ว่าผมได้ผลผลิตมาณปัจจุบันตอนนี้คือ 20,000 ชิ้นแล้ว 30,000 ด้วยซ้ำนะฮะ AFK แค่วัน 2 วันเองนะคือไม่นานเลยนะฮะไม่เหมือนฟาร์มอื่นอย่างฟาร์มเลยผม AFK เป็นเดือนนะฮะนั่นแหละเป็นฟาร์มที่ผมผลิตดีมากแล้วก็สร้างค่อนข้างง่ายด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 30 เมษายน 2024 นะฮะ EP ที่ 33 EP นี้นี่สิ้นหวังสุดชีวิตเลยนะคือแบบ ไม่มีเลยทำจริงนะฮะคลิปก็ยาวแค่14 นาทีไร้สาระไม่มีหายเลยนะฮะ คือสร้างฟาร์ม Going Sack ที่ไม่ใช่แค่ผลผลิตไม่ดีนะคือมันไม่มีผลผลิตเลยด้วยซ้ำนะฮะ ผมน่าจะทำผิดแหละนะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 3 พฤษภาคม 2024 นะฮะ EP ที่ 34 ผมได้สร้างฟาร์ม bone meal โดยใช้ moss block นะไหนๆก็มี moss block แล้วก็ใช้เกิดประโยชน์สักหน่อยก็แล้วกันนะก็คือเอา bone meal ยัดใส่ moss block แล้วก็เอา moss block เนี่ยเอามาย่อยเป็น bone meal อีกทีนึงมันจะวนไปเรื่อยเป็นฟาร์มปั๊มที่ ได้ผลนะ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็จะทำไปเถอะนะคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 9 พฤษภาคม 2024 นะฮะ EP ที่ 35 ผมได้สร้างฟาร์ม dripstone หรือก็คือฟาร์มหินงอกหินย้อยนั่นแหละนะฮะ ซึ่งสร้างไปสร้างมาฟาร์มหน้าตาเหมือนกบเลยนะ แล้วก็ได้สร้างโรงปั๊มลาวาที่โคตรใหญ่ด้วยนะฮะ คือไม่เข้าใจว่าจะสร้างเยอะไปไหนนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 12 พฤษภาคม 2022 นะฮะ EP ที่ 36 ผมได้สร้างทางเดินใน Nether โดยใช้บล็อกพวกเกี่ยวกับ Ocean Monument นะ อุตส่าห์สร้างฟาร์ม guardian แล้วก็เลยมาใช้สักหน่อยก็แล้วกันนะ สีมันดูเด่นดีนะฮะ แล้วก็เป็นพายเรือก็เร็วนะฮะไปแบบไปสถานที่ต่างๆได้รวดเร็วมากนะ เป็นฟาร์มเป็นมันไม่ใช่ฟาร์มแต่ว่ามันเป็นทางเดินใน Nether ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 15 พฤษภาคม 2024 นะฮะ EP ที่ 37 ผมได้ตามล่าเก็บ achievement ให้ครบทุกอันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวก 2 by 2 อะไรเงี้ยผสมพันธุ์สัตว์ 2 ตัวเข้าด้วยกันอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบ sniper เนี่ยเนี่ยก็คือยิงฆ่า skeleton ในระยะทาง 50 บล็อกขึ้นไปนะ หรือไม่ก็ arbalestic นะที่ต้องฆ่าสิ่งมีชีวิตตัวใดก็ได้ 5 ตัวไม่ซ้ำกันโดยการยิงธนูแค่นัดเดียวนะ หรือไม่ก็ achievement สุดแสนน่ารำคาญนั่นก็คือการลาก ghast เข้ามาที่โลกปกตินะฮะ เพื่อที่ว่าจะได้ไปฆ่ามันที่โลก overworld แล้วก็จะได้เป็น achievement uneasy อะไรสักอย่างนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นอะไรที่หัวร้อนมากๆเลยนะฮะพอฆ่าได้ปุ๊บก็ดีใจสุดยอดเลยนะฮะ ตบมือกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็คลิปนี้นะฮะผมลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2024 นะฮะ EP ที่ 38 ผมได้ทำ achievement ที่ยากที่สุดในเกมนั่นคือ How Did We Get Here ซึ่งต้องมีทั้งหมด 27 เอฟเฟกต์อยู่ในเวลาเดียวกันนะฮะ รวมถึงเอฟเฟกต์ Darkness จาก Warden ด้วยนะฮะ เนี่ยดูดิ เดินลาก Warden ตั้งแต่ถ้ำนู้นยันจุดเริ่มต้นนะฮะ หรือไม่ก็การลาก Shulker มาที่โลกปกติอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเป็นอะไรที่วุ่นวายมากนะฮะแล้วก็เนี่ยกินปลาปักเป้าโดน Shulker ยิง แล้วก็เนี่ยว่ายน้ำลงไปข้างล่างนะ แล้วก็ไปโดน Wither Rose กิน Suspicious Stew แล้วก็ได้ achievement How Did We Get Here กับ A Balance Day พร้อมกัน แล้วก็ครบทุก achievement เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะวุ่นวายดีนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 25 พฤษภาคม 2024 นะฮะ EP ที่ 39 ผมได้สร้างบ้านในเกมนะครับนะ ซึ่งนี่เป็นบ้านที่สวยที่สุดในชีวิตที่ผมเคยสร้างมาแล้วนะฮะ มันมีความดูดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ยดูดีจริงนะสวยที่สุดในชีวิตที่ผมเคยสร้างและผมใช้เวลาสร้างทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งแบบยาวนานมากนะ แต่ก็ออกมาสวยเกินคาดนะฮะ นั่นแหละเป็นบ้านที่สวยที่สุดในชีวิตเลยนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2024 นะฮะ แล้วก็คลิปสุดท้ายคลิปที่ 40 นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลง YouTube นะ คือผมอัดคลิปที่ 40 แล้วก็คลิปสรุปก่อน แล้วค่อยไปตัดต่อฟึบทีเดียว 2 คลิป แล้วก็ลงในวันเดียวกันเลยนะ นั่นแหละ ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันแหละ อ่ะ ซึ่งคลิปที่ 40 ผมก็คือพาทัวร์แบบนั่นเองนะฮะ แล้วก็ครบ 4,000 วันพอดีเป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็คลิปที่ 40 เนี่ยก็จะลงในวันที่ 31 พฤษภาคม 2024 นะฮะ รวมถึงคลิปนี้ด้วยที่คลิปสรุปเนี่ยก็จะลงในวันที่ 31 พฤษภาคม 2024 ด้วยเช่นกันนะฮะ แล้วก็จบไปที่ร้อยสำหรับคลิปสรุป Minecraft ชุด Hardcore 4,000 วัน 40 คลิป ซึ่งใช้เวลาเล่นทั้งหมด 8 เดือนนะฮะ ก็ยาวนานนี้นะผมสำหรับแบบนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังไงก็ตามมันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย